ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวันที่จะต้องตัดสินผลงานของภารกิจทั้งหมดที่เราทำมาในรอบนี้ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่เรามาปฏิบัติภารกิจพิสูจน์บ่อกุ้งร้างทั้งสามบ่อ วันนี้เราเดินทางมาถึงบ่อสุดท้ายบ่อที่สามแล้วทุกคน และวันนี้นะครับเราจะได้รู้แล้วว่าบ่อกุ้งร้างสามแห่งนี้ บ่อไหนมีปูดกชุมที่สุด และมันยังคงเป็นเหมือนในตำนานอยู่อีกหรือเปล่า และบ่อสุดท้ายบ่อที่สามของเราในวันนี้นะครับ ในตำนานบ่อนี้จะเป็นบ่อที่มีปูเยอะที่สุด แต่จะเป็นปูตัวเล็ก เราจะมาพิสูจน์กันครับว่าตำนานยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมจะใช้สายพับทั้งหมดแปดลูกนะครับ และจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อไก่นั่นก็เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อวานครับบ่อกุ้งแถวนี้มีคนดักอยู่ สามสี่ คนครับ ถ้าผมไม่มีอะไรมาสู้ เราอาจจะพิสูจน์ภารกิจไม่ได้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ไป มาเริ่มลูกแรกเลยครับทุกคน วันนี้มีทั้งหมดแปดลูกนะครับ มา โอเค ลูกแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเยอะมากตอนนี้ ไป โอเคทุกคน และที่ที่ผมเพิ่งดักไปลูกนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ประตูน้ำเก่าพอดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูครับ แต่ตอนนี้เรือเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องเดินมา ตรงนี้เนี่ยคือเป็นประตูน้ำเก่าเลย ไปครับ ไปลุยกันต่อ โอเค เรียบร้อยทุกคน ลูกสุดท้ายผมจมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เผื่อว่ามีเพื่อนๆสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมจมแค่เฉพาะขอบขอบไม่ลงไปข้างใน เอาเป็นว่าแบบนี้นะครับ ผมมาหลังแล้ว ตอนนี้ที่ผมมาน้ำเยอะแล้วนะครับ และมีคนดักอยู่แล้วนะครับสองคนและหนึ่งคนนะครับเขาดักในบ่อกุ้งร้างแห่งนี้ข้างในอ่ะเขาดักไว้แล้วนะครับ ผมไม่มีตัวเลือกผมก็เลยต้อง ดักไว้บริเวณขอบขอบบ่อกุ้งร้างนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับผม ผมคิดดีแล้ว บอกเลยว่าวันนี้มีลุ้นแน่ๆ และตอนนี้นะครับผมก็ดักเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับบ่อกุ้งร้างแห่งที่สามเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันตอนน้ำเต็มไปครับ และตอนนี้ก็ได้เวลายกไซแล้วครับ มาดูกันครับว่าบ่อกุ้งร้างบ่อที่สามจะเด็ดหรือไม่เด็ดไปดูกันครับ โอเค เรามาดูลูกแรกกันครับ อ้าว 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 โอ้โหโคตรเสยอะเลยโคตรเล็กเลยทุกคนเนี่ย ลูกแรก ลูกแรกก็ทุกคนจัดใส่เหยื่อมาหนึ่งตัวแต่นี้คือเล็กเกินแต่นับหนึ่งนะทุกคนแต่เล็กมากแต่ว่าปล่อยก่อน โอเคไปดูลูกที่สองครับ มาต่อลูกที่สองครับ ลูกที่สองไม่มีอะไรเลยทุกคน ลูกที่สามครับ ไม่มีอะไรเลย ลูกที่สี่ครับ ลูกที่ห้า ลูกที่หก มาแล้ว ลูกที่หกจัดมาหนึ่งตัวใส่เหยื่อ ลูกที่เจ็ด อ่า อ่าฮ่านี่ ลูกที่เจ็ดจัดมาใส่เหยื่อสองตัวนี่ทุกคน ลูกที่เจ็ดสองตัว ลูกที่แปดลูกสุดท้าย เรียบร้อยทุกคนภารกิจพิสูจน์บ่อกุ้งร้างบ่อที่สามบ่อสุดท้ายก็ได้จบลงแล้วครับผมใส่พับแปดลูกได้ปูใส่เหยื่อมาสี่ตัวโอ้โหดูว่าสามบ่อนี้บ่อสุดท้ายน่าจะอาการหนักสุดแล้วครับเอาเป็นว่าจบภารกิจนะครับพิสูจน์ทั้งสามบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่อตรงกลางบ่อที่เราพิสูจน์บ่อที่หนึ่งนั่นแหละคือผมว่าเด็ดที่สุดแล้วถ้ามีโอกาสสองบ่อที่เหลือผมจะลองไปพิสูจน์ใหม่แล้วกันใครมีความคิดเห็นอยากจะโหวตให้บ่อไหนเด็ดที่สุดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับหรือมีภารกิจอยากจะแนะนำให้ผมลองไปดักปูดำที่ไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับและอย่าลืมมาปฏิบัติภารกิจต่อไปไปพร้อมๆกันแล้วเจอกันใหม่ในภารกิจต่อไปครับผม